และในปีนี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนไม่คาดฝันและไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์สงกรานต์เลือดนะคะ บรรดาวัยรุ่นไล่ยิงคู่อริบาดเจ็บถึง 8 รายค่ะ ขณะที่กำลังสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน เมื่อเวลา 18:45 น.ของวันที่ 14 เมษายน 2554 ค่ะ ร้อยตำรวจเอกจรูญรอดเนียม ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรโพธาราม รับแจ้งจากโรงพยาบาลโพธารามว่ามีผู้ถูกอาวุธปืนได้รับบาดเจ็บ 8 ราย มารักษาตัวให้มาตรวจสอบ หลังจากนั้นจึงรายงานให้พันตำรวจเอกภาสกรเกตอำนวยกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธาราม และผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนที่จะเดินทางไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บจากอาวุธปืนที่โรงพยาบาลโพธาราม ซึ่งก็พบว่าแพทย์และพยาบาลกำลังช่วยเหลือรักษาบาดแผลให้กับผู้บาดเจ็บ ซึ่งทราบชื่อต่อมาคือนายสนอมั่นนิ่มอายุ 20 ปี ถูกยิงเข้าที่ใต้ตา1นัด เด็กชายณัฐกิติ ช่างเย็นอายุ 13 ปี ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่หน้าท้อง1นัด เด็กชายสิทธิชัยเกลอเกต 14 ปีนะคะ ถูกยิงเข้าที่ขาขวา1นัด นายวรวุฒิอบมาลีค่ะ อายุ 15 ปี ถูกยิงเข้าที่บริเวณก้น1นัด นายกฤชกรทองอยู่อายุ 28 ปี ถูกยิงที่โคนขาซ้าย1นัด เด็กชายอภิวัฒน์ชัยยุทธค่ะ 14 ปีนะคะ ถูกยิงเข้าที่สะบักหลัง1นัด นายอภิเษกเกิดแก้วอายุ 15 ปี ถูกยิงเข้าที่คอ1นัด และนายกิติพงษ์ชัยมงคลอายุ 15 ปี ถูกยิงเข้าที่หน้าอก1นัดค่ะ จากการสอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทราบว่าเหตุเกิดที่บริเวณริมคลองชลประทาน หมู่ 5 ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังเล่นสาดน้ำอยู่ ก็มีวัยรุ่นซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายแบงค์เป็นคนตำบลบ้านค้องโพธาราม ได้นั่งรถปิกอัพมานะคะอยู่ในส่วนท้าย เมื่อเห็นนายกฤชกรทองอยู่ซึ่งเป็นหนึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บและเป็นอริเก่าที่เคยมีเรื่องกันมากำลังเล่นน้ำอยู่จึงตะโกนบอกให้คนขับจอดรถ จากนั้นลงไปสาดกระสุนใส่กลุ่มของผู้รับที่ได้รับบาดเจ็บไม่ยั้งทีเดียวค่ะทำให้กลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต่างก็วิ่งหนีกันกระเจิงจากนั้นนายแบงก์ก็กระโดดขึ้นท้ายรถปิกอัพของเพื่อนก่อนที่จะหลบหนีไป ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพลเมืองดีช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลโพธาราม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ 4 ปลอก หัวกระสุนขนาดเดียวกัน 2 หัว จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและ จะได้ติดตามตัวนายแบงค์มือปืนที่สาดกระสุนใส่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 8 รายมาดำเนินคดีต่อไป